สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสำหรับการประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและก็กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 6 นะคะ เรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยว่า ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงของประจำงวดที่ 6 นี้นะคะ จะอยู่ที่เท่าไหร่ และก็จะได้เงินชดเชยเท่าไหร่บ้างนะคะ สำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2563 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 6 ค่ะ ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 13 ธันวาคม 2563 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 12,272 บาท 42 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 11,800 บาท 74 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,215 บาท 15 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1182 บาท 17 สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียวตันละ 11,246 บาท 47 สตางค์ค่ะ และการชดเชยส่วนต่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ ก็มีอัตราส่วนที่ทางธนาคารธกสใช้ในการจ่ายให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 6 นี้นะคะ ในวันที่ 14 ธันวาคม 2563 ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 2,727 บาท 58 สตางค์นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,199 บาท 26 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 784 บาท 85 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 817 บาท 83 สตางค์ และก็ข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ตันละ 753 บาท 13 สตางค์ค่ะ และนี่ก็เป็นการประกาศราคาอ้างอิงนะคะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เป็นรอบที่ 1 งวดที่ 6 นั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนต่างก็ได้กล่าวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็รอเงินเข้าเท่านั้นเองนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ